ดีกว่าเรา
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยครับผม
เราแบบ
วันนี้มาดูม้าขาว จัดเครื่องเสียงใหม่ครับ โอ้ เครื่องเสียงนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับนะใครที่ไม่เคยเห็น รถดำแต่งเครื่องเสียงนี่พามาดูเลย นี่ภายในเลยครับ
มาแบบนี้ก่อนนะ
เดิมนี่ยังไม่มีไฟใช่ไหม
นี่ครับ
อ๋อมีมีแต่
อันนี้เปลี่ยนดอกใหม่
เปลี่ยนดอกใหม่ นี่ครับ นนทำเครื่องเสียงมานานอย่างนี้
สองเดือนเองครับ
สองเดือนเนาะโอ้ power กี่แอมป์นี่ของอะไรนี่
อันนี้คือแบบ ดูแลแบบดูแลแล้วนั่นนี่ดูแลสุดๆแล้ว
นี่ เอ้าช่างไหนเนี่ยช่าง
นุชาครับ
พูดดิลูกความเมีย
ช่างอะไรพี่
นี่ไงช่างอยู่ตรงนู้นนะครับสติ๊กเกอร์
โอ้อนุชาคาริโอ นี่ครับ
ช่างดีนะครับ
แนะนำของดีทุกอย่างนะครับ
นี่ช่างอยู่อยู่ที่ไหนนอเนี่ย
สุรินทร์ครับ
ช่างอยู่สุรินทร์ครับ
อยู่บ้านผมลำดวน
อ๋อนี่ครับรับ ทำเครื่องเสียง มีเครื่องเสียงนี่ ทำให้เราไม่เหงาไม่ง่วงนะครับเวลาทำงานเนี่ย ได้ฟังเพลง
ตอนแรกผมว่าจะเอา
ไปด้วยทำงานไปด้วยก็
ผมนั่งคิดสักประมาณหนึ่งนาที
ชินเลยครับ
ของจีนต้องมาใจด้วย
เออเห็นว่า
เขาเล่น ให้ตุ้มเดียวเรียบร้อย
อินแดงของแท้บอก
เห็นว่างบเริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นห้าเนาะ
ครับผม
หมื่นห้านี่ได้อะไรบ้างพี่
ได้ทั้งหมดเลยครับ
ชุดตู้ด้วยไหม
ได้ประมาณนี้แหละได้อย่างนี้แหละ
ชุดซับ โอ้นี่นะ
ใช่
โอ้
แต่มันอาจจะไม่ไม่
ตัวนี้ตัวนี้งบเท่าไหร่รวมเบาะด้วยไหม
อันนี้เท่าไหร่เนาะ ทำไปเท่าไหร่
ผมมันลามแล้วเด้
ทำหลายรอบ
โอ้ทำ <laughs> ทำหลายรอบใช่ไหมคือ up up
รอบนี้น่าจะเกือบจบอยู่แล้ว
up หลายรอบ
หลายหมื่นแล้ว
อันนี้ up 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 ดอกใหม่เลย
เปลี่ยนดอกใหม่
ดอกเบสหรือว่าดอกกลาง
ทั้งเบสทั้งกลาง
อ๋อ เอา มาดู ดำของน้องนนท์ครับหลังจากที
ได้เว่ลาจับประมาณกันต่อนะครับอยู่กับผม
เอ่อ
สายพันธุ์
ทดสอบระบบเสียง ติดตั้งดอกใหม่ครับผม
สอง
ชมมุมกลางคืนบ้างครับ
ริโอบอก
ได้รับความ
พร้อมแล้วครับ
ไว้เนื้อเชื่อใจจากช่างนุครับช่างนุ
นมนนบอกอีกสิบวิ
อนุชา
ไม่
คาริโอครับผม
ขอเปิดสิบวิพอ จับกล้องกันแล้วครับครับ
อย่าเปิดนานนะลิขสิทธิ์นะ
เยี่ยม
ทางนู้นรับประกันความดัง
น้องนนท์เปลี่ยนดอก เบสใหม่ครับ
กำลังปิดฝา
กินไฟรอประหยัดเนาะเนี่ย
จะจุดจัดขนาดไหนก็เดี๋ยวมาฟังดูครับ
ฮะ ประหยัดประหยัด
อันนี้เปลี่ยนเฉพาะดอกเบสให้นนท์
ครับ
ดอกเบสดิบเปลี่ยนเฉพาะเบสอย่างเดียวใช่ไหม
เปลี่ยนดอกกลางเลยครับ
เปลี่ยนเบสเปลี่ยนเสียงกลางแล้วก็ปีสามอย่าง
กลาง โอ้
ปรีอ่ะสามพันสามอย่างเดียว
นี่นะ
ครับ
ปีตัวนี้เขาใช้แข่งที่ ที่ไหนนะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นมา
ทั่วประเทศเหรอพี่ปรีอ่ะ
งานล่าสุดเลยที่ขอนแก่น
นี่นะ
แข่งใช้แข่งที่ไหนบ้าง
นะครับโอ้โห
โอ้ เอา เดี๋ยวจะได้ฟังน้ำเสียง
ท่านที่เป็นโรคหัวใจครับเอาสำลีอุดหูไว้ได้เลยครับ
กระเทเทปเลยครับ
ดอกใหม่นะ
กำลังเลือกเพลงอยู่
อันนี้เหรอ
อนุชาคาวิโดกำลังเลือกเพลงอยู่
อันนี้รู้สึก
วันนี้จัด meeting ย่อมเยาวครับผม
โชว์ไฟแล้วครับ โชว์ไฟแล้ว พอโชว์ไฟทีนี้เสียงก็จะมาแล้วทีนี้
เปิด step ไฟครับ ก่อนที่จะเปิด sound
มาเปิดมีรถใส่ งานเปิดมาเปิดเข้ามา มาจะติดก็รอครับ เปิดก็
ระบบไฟนี่ของอะไรช่างอันบอก
ครับ
อีสานใต้น้ำแต่งครับระบบไฟ
เอาบรรเลงเลยครับผมกีตาร์พร้อม กีตาร์พร้อม กีตาร์ มีไฟครับผม ครับ
แม่รถน้องนนท์นี่ ได้สปอนเซอร์เยอะครับผมสวยสวย เดี๋ยวมาดูภายในครับผมระบบ ทำเสร็จมาแล้วจะเป็นอย่างไรครับผม
อ๋อ แล้ว
เบสใหม่กลางใหม่ครับ แล้วก็ปรีใหม่ เออ ลั่นเลยครับ งาน meeting ครับผม
ขอเสียงหน่อย
โชว์ลูกเล่นแล้วครับ
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
เอาเสียงหน่อย
เสียงหน่อย
เอา สวัสดี น้องด้วย เปลี่ยนอะไรล่ะ
ดอกเบส ดอกเบส ดอกเสียงกลางแล้วก็ปี สามอย่าง
นี่ครับคือสเต็ป สเต็ปไฟของเจ้าม้าขาวครับ หลังจากที่ได้ทำการ ทดสอบ ระบบ เครื่องเสียงครับผม แล้วก็ เปลี่ยนดอกเบสใหม่กลางใหม่แหลมใหม่ครับผม ลูกชายของดำซิ่งดินด่วนครับ สุดจัดเลยทีเดียวครับ คันต่อไปก็จะเป็นคันนี้แหละครับ ที่จะแต่งชุดเครื่องเสียง ต่อไปครับผมเดี๋ยวรอใส่หมวกใส่อะไรก่อนครับสุดจัดแน่นอนคันนี้ครับผม